น้องลิซ่าก็ได้เดินบนพรมแดงนะครับ งาน Emmy Award สองพันยี่สิบห้า ที่โรงละครในลอสแองเจลิสสหรัฐอเมริกาคุณผู้ชมในฐานะหนึ่งในนักแสดงนะครับ จากซีรีส์ดัง The White Lotus นะครับซีซั่นสาม ซึ่งเข้าชิงรางวัลหลายสาขาในปีนี้อีกด้วยคุณผู้ชม โดยน้องลิซ่านะมาในลุคสวยหวานกับชุดเดรสสีชมพู เหมือนกีบดอกไม้คุณผู้ชมจากเลเวอร์กูตูนะครับ พร้อมกับ detail นะครับ โชว์เรียวขาสุดปัง แล้วก็ปลายกระโปรงเนี่ยหางยาวลากพื้นทำให้ดูหรูหราเป็นอย่างมาก รวมทั้งนะครับมีการ mix and match นะครับลุคด้วยเครื่องประดับนะครับจากบุลการีคุณผู้ชม ปังมากใครเห็นลุคนี้บอกเลยเห็นแล้วคือเป็นลุคที่บอกว่าสวยสง่างามนะครับออร่าเหมือนเจ้าหญิงดิสนีย์ยังไงอย่างนั้น แน่นอนพอน้องลิซ่านะครับได้เดินใช่ไหมเสียงแฟลชก็บอกว่าปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บตลอดเลยนะครับ เพราะว่าได้รับความสนใจจากทุกสื่อแบบรัวๆคุณผู้ชม ซึ่งลุคนี้นะเราบอกเลยว่าสวยงามมากเป็นลุคที่แบบว่าสวยหวานนะครับ แล้วก็ชุดเดรสก็สีชมพูเหมือนกลีบดอกไม้จริงๆนะ เห็นแล้วคือแบบว่าอยาก ให้คะแนนไปเลย เมื่อกี้เราให้สิบคะแนนใช่ไหมเราไม่ให้แล้วพอเห็นลุคนี้นะเราให้แสนคะแนนเออแต่ที่สำคัญนะครับพอน้องลิซ่าได้ปรากฏกายนะ
เออ
ทุกคนก็บอกว่าโห เห็นแล้วอยากกรี๊ดอ่ะ กรี๊ดเลยอ่า
ไหนอะกรีดดิ เห็นแล้วอยากกรีดเราต้องกรีดก่อน
กรี๊ดเอ้ เนี่ยก็อย่างที่บอกไปว่าโชว์ตัวงานไหนคือทำให้ทุกคนแบบว่าฮือฮานะแล้วก็ผลงานของน้องลิซ่าคือปังทุกผลงานจริงๆคุณผู้ชมก่อนนั้นนี้เพิ่งรับรางวัลมานะครับวันนี้ก็บอกว่าไปในฐานะนะครับไปร่วมงานบนพรมแดงโหเห็นแล้วนะ
อืมอืม
อยากเห็นแบบลุคหวานๆแบบนี้อีกนะ ทุกลุคไหนก็อยู่จริงๆกับน้องลิซ่านะครับยังก็ดูผลงานของน้องลิซ่ากันได้นะครับ เชื่อว่าหลังจากนี้มีเซอร์ไพรส์คุณผู้ชมได้ตื่นตาตื่นใจกันอย่างแน่นอนครับ ดูสิเห็นแล้วบอกว่า
สวยเอาจริงๆหวานเหมือนแบบเจ้าหญิงดิสนีย์ชุดเขามีความมี
ชมพู จริง
layer บางๆ ที่เห็นแล้วแบบแม่มันมีความอ่อนนุ่มหวานหวานๆแต่มันก็ผสมไปด้วยความเซ็กซี่
ครับ อ่า
โอ้โห แล้วสายตาที่น้องเวลาจับจ้องกล้องเป็นยังไง สวยสะกดมากๆเลยเนาะ
ครับ
และยิ่งน้องยิ้ม ยิ้มหวานมา
จริงครับ
กตลิดนี่เป็นเด็กน้อยที่แบบเขายิ้มหวานเนาะ น้องยิ้มหวานแบบเป็นเด็กน้อยที่แบบน่าเอ็นดูมาก แต่วันนี้เขามาในลุคของเจ้าหญิง ทุกสิ่งอย่างคือแบบลงตัวไปหมดเลยแม
จริงค่รับแล้วก็เครื่องประดับคืองดงามมาก
โอ้ สวยงามมากจริง ๆ นะคะ เห็นแล้วก็ภูมิใจ
ครับ
ภูมิใจจริง ๆเนาะ
จริง
ที่เราได้เห็นคนไทยค่ะ โอ้โห ไปให้กับแบบชาวโลก ได้เห็นความสวยความงามความสามารถของน้อง อีกหนึ่งคนที่พวกเราต้องปรบมือให้